ติดพุงครับ อ้าวยก
ลูกครบ
โหลดเซลล์จะมีอยู่3ครับ ช่างน้ำมี3นะ3เอาเอง ตัวนี้คือ
บอกเปิดปิดบอกลมสำหรับบังคับเปิดปิด
อ๋อเปิดปิดตัวนี้ บอกลม
ชั่งน้ำได้แล้วก็ อัตโนมัติของมันเลย
อ๋อใช่
ตัวนี้จะเป็นยุ้งพักน้ำ
ตัวนี้ยุ้งพักน้ำครับ
เมื่อผลิตก็จะปล่อยลง ลูกหนึ่ง ช่าง
คือวัสดุทุกอย่างเนี่ยคือช่างตวงวัดหมดครับ ที่คาริเบตนี่ก็เหมือน กับว่ามาดูว่าตาช่างมันตรงไหม เอาอีกลูกหนึ่ง สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูคาริเบตตาช่างครับ หินทรายแล้วหรอปะ หินทรายเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ทดลองปูนครับ
อ๋ออยู่นี่ นี่มันอยู่สูง น้ำยังอยู่สูงอ่ะพี่
อ้าวทำไมมีแค่นี้วะ มีห้าเหรอ ไม่มี ฮะ
น้ำหนัก20ป่ะเนี่ย เขาเรียกยัง ลูกตุ้มลูกตุ้มครับลูกตุ้ม โดยผู้จัดการแผนนะครับ จานเสย นี่ปูนผงครับ ขึ้นมาตามท่อขาวๆเนี่ยครับ สกรูขึ้นมาครับ สัมภาษณ์ผู้จัดการครับ คาริเบตเพื่ออะไรครับ
เพื่อทดสอบตาชั่งของเราว่าตาชั่งของเราปกติหรือเปล่าว่าผิดเพี้ยนจาก <coughs> ค่าน้ำหนักหรือเปล่า
วัสดุจะลงครบหรือเปล่า
ลงครบหรือลงเกิน จะต้องมีการเรเบียด
ทุกๆ3
ทุกๆ3 เดือน
เดือนครับ
อะไรนะ ขึ้นหมดเลยครับ
ช่างเขาก็นั่งอยู่หน้าคอมครับนี่ครับ ลูกตุ้มลูกหนึ่งก็20 กิโลครับ
5 ลูกเท่าไหร่อ่ะ
ก็100ไง
ได้เหรอ
125ไง เขาว่าอะไร
ฟังเอาสิอ่ะ
ออกลูกหนึ่ง
เอ้ย5 ลูกอยู่ไหน
ไม่เป็นไรพี่
ออกอีกลูกหนึ่ง ออกลูกหนึ่ง ออกอีกลูกหนึ่ง ออกลูกหนึ่ง ไป น้ำเลยครับ
เอากี่ลูก
ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นนี่อีกเหรอ ขึ้นนี่บ่
ขึ้นไปดิ
ขึ้นตรงไหน อ๋อขึ้นบันไดข้างๆเนี่ย
2,000
เดินดีๆนะครับเดินดีๆนะครับ อย่าคิดสั้นนะครับ
เอ้าช่วยดิโอ้โห
ถือโทรศัพท์อยู่
ตายแล้ว
เอาใจช่วยแล้วกัน ไปค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน เอายัง ตัวนี้คือถังน้ำครับ โดดขึ้นมาพักบนแทงนี่ครับ แล้วก็ปล่อยช่างครับตัวนี้คือตัวช่างครับ เขาเรียกอะไรก่อนเนี่ย
โหลดเซล
โหลดเซลครับ เอาขึ้นหมดเลยครับ
ขึ้นดิ
เอาขึ้นหมดเลยครับ ผมติดพุงครับ เอายก
ลูกครบ
load cell จะมีอยู่3ครับ ชั่งน้ำมี3 3เอาเอง ตัวนี้คือ
บอกเปิดปิดบอกลมสำหรับบังคับเปิดปิด
อ๋อเปิดปิดตัวนี้ บอกลม
ชั่งน้ำได้แล้วก็ อัตโนมัติของมันเลย
อ๋อใช่
ตัวนี้จะเป็นยุ้งพักน้ำ
ตัวนี้ยุ้งพักน้ำครับ
เมื่อผลิตก็จะปล่อยลง ตาชั่ง
คือวัสดุทุกอย่างเนี่ยคือช่างตวงวัดหมดครับ ที่คาริเบตนี่ก็เหมือน กับว่ามาดูว่าตาชั่งมันตรงไหม เอาออกอีกลูกหนึ่ง ออกหมดเลย ได้ไหม
เอาไว้หน่อยเอาลงนู่น ลงเลยเหรอ เอาไปเลย เอาลงมายืน
เอา เดี๋ยวดูท่าลงก่อน
ไม่เตี้ยมาเดินนะ
เดี๋ยวมา ให้แบทเชอร์เขาแนะนำอีก สุดท้ายครับ หลังจาก calibrate เสร็จครับ ตัวเลขก็จะอยู่ศูนย์หมด แม่นวะ
งาน
อันนี้หินทราย อันนี้ปูน อันนี้น้ำครับ น้ำยา ทุกอย่าง ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์หมดครับ ไม่มีขาดมีเกินครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม